อ่ะโอเค วันนี้ก็ เป็นวันสบายๆนะ ก็พาคนในคลับชนบอสกันนะ มีคลับมันดียังไงคือ มีภารกิจหรือว่ามีอะไรที่ยากๆเราสามารถช่วยกันได้อ่ะตอนนี้ผมก็ไล่ชนมาตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็วนไป สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใหม่ ตอนนี้ไปชนไปสิบกว่ารอบแล้ว ของที่ drop มาเนี่ยก็มีแค่การ์ดบอสพวกนี้แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดี อันนี้จะได้เป็นบิงโก โอ้ย อันนี้ก็เป็นคนจากที่ตามจากใน YouTube นะ อ่า ส่วนใหญ่ก็เข้ามาจาก YouTube มั่ง ผมเปิดรับสมัครมั่ง ตอนนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ตอนนี้ก็เพิ่งจะเลเวลสองนะ ถ้าเกิดเลเวลสามก็จะเปิดรับจาก สิบห้า คนเป็น ยี่สิบ คน อ่า ทั่วถึงกัน อ่า อี พี รอบนึงตอนนี้ ผมชนสี่คนนะ ถ้าไม่มีโบนัสตกอยู่แล้ว สองพัน สามพัน แหละ แต่พอมีโบนัสตกรอบละ สี่พัน อะไรอย่างนี้ แต่มันได้มันไง อืม สนุกเห็นไหมเดี๋ยวไปลองดูกันว่าชนยังไง หลักการคือจะชนแค่สองคนถึงสามคนที่เหลือ ที่เหลือก็ถ่วง ผมก็ไม่ได้เซียนอะไรนะ ก็คือแบบ หัดหัดชนเหมือนเหมือนคนทั่วไปเลย อืม สังเกตมันจะมีสีฟ้าขึ้นอ่ะ มันจะปั่นนี่ เราอย่าไปโดน ไม่งั้นความพอใจจะลด สองพัน อืม อืม อุ้ยลบ ถ้าเกิดเอาชัวร์ๆนะ สี่คนเลยกำลังดีเลย อืม ก็ชนสักสามคนล้างสักคนนึง อืม สนุกนะ เวลาเล่นกับคนหลายๆคนเงี้ย แล้วแต่อารมณ์มันเลย อุ๊ย รอด อืม ความพอใจ เฮ้ย เอาโดน กูโดน โหย จะเฟลไหมนี่ ขออีกทีเดียวอย่าโดนอ่ะ อย่าโดนอีกปั่นอีกรอบเดียวก็คือรอดละ หึ
ตอนแรกแค่ปากดีบอกเธอไปฉันอยู่ได้ทำไมวันนี้ฉันเองที่เป็นคนร้องไห้
เกือบเกือบ เฮ้ย อย่าโดนกันนะ
นึกย้อนกลับไปสัญญาฉันจะไม่ทำอีก
เออ เสียวแทนโอเค
ตอนนั้นที่ฉันทำไปวันนี้รู้แล้วว่าผิด
รอด หวาดเสียว
คิดว่าเธอให้อภัยแต่ฉันจะทำอีก
หวาดเสียว
เธอทนจนเธอไม่ไหวเธอขอไม่ทน
ไป เราไปเซิร์ฟ ไปแนวสิบหกต่อ
พูดจาแรงๆใส่เธอทุกครั้งตอนที่เธอเถียงมาสุดท้ายวันนี้เหลือตัวคนเดียวมีเพียงแค่น้ำตา
อ่ะ
โอเค
แล้วก็อยู่กันที่แนวสิบหกต่อ แต่ผมลืม ผมลืมเข้าหน้าแข่งขันไว้นะ เพื่อที่แบบมันจะได้ไปอยู่จุดนู้นเลย จุดที่เรามาเลย ลืมลืมลืม มัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาอัดคลิป <laughs> ก็ต้องแบบชนแรกๆก็อาจจะเฟลบ้างอะไรบ้าง แต่หลังๆมาก็ต้องเป็นงานละ อืม อย่างบอสตัวนี้เป็นบอสตัวเวลยี่ห้ามันก็เลย อี พี ก็ค่อนข้างที่จะน้อย เอ้ย ไม่มีบอสนี่หว่า เฮ้ย สิบหก มีคนเอาไปแล้ว ไป ไหนดี หลังจากที่เมื่อกี้นี้หาบอสกันพักใหญ่ๆเลยนะ เซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟคือไปลุยมาหมดแล้วบอสเกิดไม่ทัน ไปถึงยี่สิบห้าแล้วกลับสิบหก โอเค เปิดหน้าแข่งไว้ โอเค ไปชนบอสต่อ หลักการคือนี่เราไม่ต้องคอยขับรถกลับไกลนะ อันนี้ก็มี มันเหมือนจะเป็นบั๊กไหม มันก็จะเรียกว่าบั๊กก็ได้นะ คือแบบ เปิดหน้าแข่งรถไว้แล้วเราพอเราเสร็จ quest เราก็กดเข้าห้อง กดเข้า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนที่จบดีกว่า กดเข้าห้องแข่งแล้วก็กดออก แล้วมันจะมาถึงที่ที่อุ้ยลบลบอืม เรียบร้อยถอยออกให้ไวๆ โอเค
วันนี้เธอเป็นอย่างไร
เรียบร้อยถอย โอเค
ฉันยังห่วงว่าเธอ
อืม
เธอต้องเสียใจ หากเธอบังเอิญ
กี่ทีเนี่ย
ที่ทำให้เธอเสียใจ ยังมีฉันคนนี้ไง
มันชอบติดบั๊กสองทีสามทีเนี่ย
ทำร้ายเธอ
โชว์ถอย โอเค รอด
ยังจะรออยู่เสมอ
สาม
ว่าเธอจะไม่ได้คิดอะไร
เลือดมันเหลือเยอะไหมไม่เห็นเลยตอนนี้ โอเค แล้วกดเข้าห้องเลย กดเข้าห้องไหนก็ได้สักห้องหนึ่ง แล้วกดออก อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่นี่เลย ที่เดิมเลย แป๊บหนึ่งมันบอกว่าตีไหนนะ ยี่ไปถึงยี่ห้าแล้ววน โอเค แสดงว่าต้องไปยี่สามต่อ ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Channel ยี่สิบสาม โอเค คลิปนี้ได้ทักษะไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็ไม่ได้อะไรเลย อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกัน การหลักการชนง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูก่อนว่าการ์ดบอสทำอะไรได้ ใน บอส mission ในโตดีได้ทันที อ๋อ ใช้ในโตเป็นเหมือนกับเป็น
เธอไป
ในตัดของบอส
วันนี้ฉันเอง
เพิ่มเข้าไปอีก ไปยี่สิบสาม
นึกย้อนกลับ
เออ มันไปไหนกันวะ
ฉันจะไม่ท
มันอยู่ไหนกัน
ตอนนั้นที่ฉันทำไปวันนี้รู้แล้วว่าผิด
เออ ยี่สิบสามก็ถูกแล้วนี่
ให้อภัยถ้าฉันจะทำอีกเธอทนจนเธอ
อืม เออ แล้วส่วนอยู่ขับผมก็จะมีกิจกรรมแจกเงินอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเลย ก็คือ อี พี อี พี หรือ เอ็น พี ขับเนี่ย ใครอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ใครเยอะที่สุด อันดับหนึ่งรองจากผมลงมาอะไรเงี้ย สมมุติเนี่ยคนนี้ก็ได้หนึ่งล้าน อันดับหนึ่งก็คือได้แปดพัน point อะ ไอ อี พี อี พี ขับได้แปดพัน ผมก็ให้เลยหนึ่งล้าน คนที่อันดับสองลงมาก็ได้แปดแสนแปดร้อยเค คนที่สามก็ได้หกร้อยเค มันก็ไม่ได้เยอะแต่ เหมือนกับว่าเป็นการช่วยๆกันอะไรเงี้ย แต่ก็คือในช่วง ช่วงสัปดาห์ขาดเหลืออะไรผมก็ช่วยตลอดนะ มีต้องการเครื่องต้องการบัตรนู่น ต้องการเงินนู่นนี่นั่นผมก็ช่วย ผมก็โอนให้ แต่ก็ไม่ได้แบบโอนให้ทุกรอบนะ คือเราจะดูว่า คนไหนนิสัยเป็นยังไงอะไรเงี้ย แบบขอบ่อยไหม อ่า อุ้ยโดนจนได้เลยไม่น่าพูดมากเลย เออ ลืมเปิดหน้าแข่งว่ะ อ่ะเดี๋ยวชนอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปละ ผมขอไป บอสต่อยาวๆเลย อืม สวย อุ้ย พลาดว่ะ ติดบั๊กเลย อืม อืม เห็นปะ โอ้เอ้ย ว้าว ว้าว เออ อือหือ แม่งติดบั๊กเนี่ย เฮ้ย ติด เออ โอเค
ฉันไม่รู้วันนี้จะเป็นอย่างไร
สวย
สบายดีไหม
อืม
ฉันยังห่วงว่าเธอ จะต้องเสียใจหากเธอบังเอิญไปเจอใครที่ทำให้เธอเสียใจ
เอ้ย เลือดเหลือครึ่งหนึ่งโอเค ถือว่ารอบนี้ก็ เร็วกว่าเดิมนิดนึง
ยังจะรออยู่เสมอถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้คิดอะไร
โอ้ยเฮ้ย โอ้ย จะได้ชนไหมนี่ อืมเอาขอให้ทัน โอเค ทัน สวนไปเลย เวลามันปั่นเสร็จ อืม สวย คนอื่นคูณสามติดไหม อืม ใกล้ละ ใกล้ ใกล้ละ รอละ ใกล้ ใกล้ยกเลิกแล้วรอเนี่ย ได้ เราก็ชนไม่ต้องคิดอะไรมาก อี พี มัน อุ้ย โอเค ถ้าเกิดหลอดความพอใจมันเยอะ มันเต็มก็จะได้ อี พี เยอะกว่าเดิมอยู่นะ แต่นี่คือแบบ เราชนเน้นผ่านเน้นสนุก เน้นร่วมกิจกรรมกัน อืม มันเหมาะสำหรับแบบว่าเอารถต่ำๆมาเวลได้ อุ้ย รอดเว้ยรอด หนีไม่ทันว่ะ เรียบร้อย อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กัน ไม่มีอะไรมาก ความรู้ได้ไม่มากก็น้อย ได้ไม่น้อยก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาขำๆกัน โอเค ไว้เจอกัน สวัสดีครับ